สวัสดีครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ มาอีกคันนะครับผมเป็นรถ Civic EK 1997 นะครับสีดำนะครับใครพลาดรอบที่แล้วเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับว่าจะเป็นไงโอเคครับ ดูกันเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับโดยรวมนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับผม นี่ครับก็ จะมีเนี่ยนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับเป็น รอยนิดนึงตรงฝากระโปรงนะครับรอยบุบนิดๆนะครับพอดีเจ้าของเดิมเขาทำของน่าจะหล่นใส่นะครับนิดเดียวนะครับตรงนี้ ไม่น่าเกลียดนะครับผมเป็นเงา ดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับดูรถนะครับ โดยรวมแล้วรถมีทรงนะครับผมจัดทรงจัดสภาพเซ็ตโช้คให้ใหม่หมดนะครับ รถสวยนะครับผมสภาพถือว่า สวยนะครับผม นี่ครับ หุ้มหนังมาใหม่นะครับเป็นหนังสีน้ำเงินนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับเป็นเบาะนะครับหุ้มใหม่หมดเลยนะครับ แผงประตูนะครับใหม่หมด4ด้านนะครับ4ประตู นะครับเบาะก็หุ้มใหม่หมดเลยนะครับทั้งเบาะภายนอกเบาะ หน้านะครับ นี่นะครับคอนโซลสวยๆเลยนะครับผม ดูนี่นะครับ เบาะถือว่าสวยเลยนะครับเบาะ นี่ครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับคอนโซล สวยๆเกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นะครับผมสวยๆเลย นะครับแผงประตู นี่นะครับภายใน ใหม่ๆเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับเบาะนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหม่มากนะครับผม นี่ข้างหลังนะครับ หุ้มใหม่หมดทั้งชุดนะครับเป็นชุดสีดำนะครับหนังดำตัดน้ำเงินนะครับผมสภาพสวยมากนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับผม มากันนะครับผม นะครับ ทีเดียวนะครับชึ่งเดียวติดนะครับรถไม่ต้องมาหลาย นะครับหลายทีสตาร์ททีเดียวติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูฟังเครื่องกันนะครับ ดูเครื่องก่อนนะครับสวยๆใสเลยนะครับ สภาพกริบๆเลยนะครับเครื่อง สวยมากนะครับสะอาดเลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ หน้าเดิมนะครับ เดิมหมดนะครับผมเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับผม ซ้ายขวาดูครับ เครื่องไม่มีเคกไม่มีดังนะครับผมไม่มีเยิ้มนะครับผม ไม่มีดังไม่มีเคกไม่มีเยิ้มนะครับสภาพกริบมากเครื่องนิ่มนะครับ ดูนะครับสภาพ สวยๆเลยนะครับนี่ หาใช้งานไม่ผิดหวังแน่ครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ เงียบมากนะครับผมดูนี่ครับเงียบกิ๊บนะครับ เดินนิ่มๆนะครับ นี่ครับโดยรวมสวยมากนะครับรถ แม็กนะครับ เวลนะครับผม นี่พร้อมยางนะครับใหม่ๆดอกหนาๆเลยนะครับ ทั้งชุดยางสวยหมดนะครับทั้งชุดหน้าหลังนะครับ สวยเลยนะครับนี่ ทั้งแม็กทั้งยางสวยๆเลยนะครับ ครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็น EK นะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วสีดำก็เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับสีดำเหมือนกันนะครับก็มาได้เลยตัวนี้เป็นออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันดิสเบรก4ล้อนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมปรับข้างกระจกไฟฟ้าหมดนะครับผมตัวนี้นะครับไฟหน้าใสๆใหม่ๆนะครับคู่หน้า กระจังหน้าใหม่นะครับลิ้นหน้าใหม่นะครับใหม่หมดนะครับตัวนี้ สีนะครับก็ประมาณ 80% ตัวนี้นะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม โดยรวมสียังสวยนะครับผมสีดำยังดูดีนะครับผม ตัวนี้นะครับช่วงล่างดีนะครับลงหลุมตกหลุมไม่มีดังนะครับ โช้ค เซตให้ใหม่สีต้นนะครับจัดทรงให้ใหม่เรียบร้อยสีต้นเลยโหลดกำลังสวยนะครับตัวนี้ครับ ล้อเวลนะครับยางหนาๆดอกแน่นๆนะครับผมเดินทางไกลสบายเครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมภาษี66นะครับตัวนี้นะครับผมปีนี้เลยนะครับ66นะครับโดยรวมนะครับรถสวยมากนะครับผมเครื่องนี่นิ่มๆนะครับ ไม่มีเคกไม่มีไอไม่มีดันนะครับผมเครื่องไม่เยิ้มนะครับสภาพ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับเดินทางไกลแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้ก็เปิดราคาไว้ 69,000 เหมือนเดิมนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ก็ ต้องรีบนะครับคันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะช้าอดเหมือนรอบคันที่แล้วนะครับลูกค้าก็ทักมาหลายคนก็พลาดไปนะครับ ฝากถึงลูกค้าที่ทักมาคันดำที่แล้วนะครับก็มาแล้วครับคันนี้ก็อย่าลืม 080 073 3492 นะครับรีบมาได้ครับหรือจะให้จัดส่งทั่วประเทศก็ได้ครับโอเคครับฝากด้วยนะครับคันนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ